มันเมาแล้วนี่
Não, não come, ah, bem, melhor.
<laughs>
Só duas.
โอ้ <laughs> ทำไมดิไม่ใหม่ดิ ไม่บ่ายโอ้ดูดิครับนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีบ่ายๆนะครับก็วันนี้ครับเรามาสำรวจ จังหวัดอยุธยานะครับเพื่อน ให้ดูบรรยากาศว่าตอนนี้ครับน้ำท่วมถึงไหนแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำลพบุรีนะครับเพื่อนนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับท่วมเยอะมากปีนี้เพื่อนๆนี่ครับ บ้านริมฝั่งแม่น้ำลพบุรีแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนๆเพราะว่ามันสูงมากเลยครับนี่ครับ ก็มวลน้ำนี่ครับปล่อยมาจากเขื่อนนะเพื่อนๆนี่ครับเขื่อนเจ้าพระยาอะไรว่าเขื่อนทางภาคกลางเพื่อนๆลงมาที่นี่ครับก็นี่ครับ โอ้ น้ำท่วมครับเพื่อนๆ ครับ ครับวันนี้เราจะมาให้อาหารช้างนะครับนี่ครับ ทุกคน เกาะพญาเพทราชาครับนี่ครับนี่ครับก็จะมีช้างนะครับมารอกินอาหารครับ ช่วงนี้น้ำท่วมเพื่อนๆแล้วช้างก็ไม่ค่อย มีอาหารกินครับนี่ครับ แล้วก็จะนำกล้วยนี่ครับไปให้กับช้างครับ อ๋อไม่ต้องขึ้นไปครับตอนนี้ทุกคน นี่สร้อยสิรินะครับอันนี้ช้างสร้อยสิริ อ่า yeah
มาทุกวันเลยเนาะ
<laughs>
ตัวน้อยนี่
Tudo inteiro.
ถ้าจะหิว
ตัวน้อย
อันนี้ตัวเมีย
ใช่ครับ
ฮะ
Cadê outra banana caiu
เพิ่งเด็กวัยรุ่นครับสิบห้าปีครับ
อ๋อวัยรุ่นช้างวัยรุ่น
สิบห้าปี
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
อ๋อช้างวัยรุ่น
อ๋อ แสนสิริ
Dei uma pra ela. Calma, calma,
มีลูกแค่ตัวนึงนะ
calma.
ครับลูกชื่อแก้วสิริครับ
Tem mais. Calma, calma.
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรนะ
ต้อยสิริ
สร้อยสิริอายุสิบห้าปีนะครับเพศ เมียครับ
Calma, tudo igual.
มีลูกหนึ่งคน
มีลูกแล้วเหรอเนี่ย
Como que ela chama?
อุ้ยตาย
<laughs> สิบห้าปีมีลูกแล้ว
Dei uma banana pra ela, ela riu.
เราสี่สิบแล้วไม่มีลูกเลย
สี่สิบยังไม่มีลูกเลย
A bananinha pra você.
อันนี้เขาเรียกปางช้างอะไรครับตรงนี้
อันนี้คลองช้างครับตรงนี้
มีช้างกี่เชือก
ถ้ารวมทั้งหมด
สวัสดีครับสิริ
ถ้าอยู่ที่นี่แปดสิบก็เชื่อครับเก้าสิบแปด
โอ้แปดสิบกว่าเชือกแต่มาโชว์แค่ตัวเดียวเนี่ยเหรอ
Uma garrafa.
เราตัวเดียว
Aqui, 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 aqui.
ไปทำงานหมดนะครับ
<laughs> อืมไปทำงาน สิริชื่ออะไรนะสิริ
ต้อยสิริ
สร้อยสิริกินแล้วนี่ครับสร้อยสิริ
เก็บเออเก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
Ah, é boa.
อร่อยไหมลูก
Tem mais um. Não, não, não.
อะ เนี่ยหาอะไร
Plástico is not good.
หมดแล้ว
มาลูกมาอ่ะ เอาพ่อไปไป
เอาเหลืออีกสามสามอันมาแล้วนี่
อาบน้ำหน่อย
อย่าอย่า
Dinheiro ela não come, ela bem, melhor.
<laughs>
Só duas bananas.
เออสร้อยสิริ
ไม่มีฟัน
ชื่อสร้อยสิรินะครับนี่ครับคุณแม่ลูกอ่อนครับอายุ
แม่ลูกอ่อน
อายุสิบสามสิบห้าปี
หมดแล้วลูกหมดแล้วอาบน้ำหน่อยที่อาบน้ำหน่อยสิ
เฮ้ย เฮ้ย
อาบน้ำให้คุณลุง
เอออาบน้ำให้ดูหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวให้ดูดำน้ำได้ไหม
แม่เขาลากเรือไปด้วยเนี่ยลากเรือไปด้วยเนี่ย
ได้ครับ
<laughs> She want to driving now. <laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
She love the waters. <laughs>
เฮ้ย
อ๋อกินน้ำเหรออ๋อ
อืม
ลุง
โอ้ <laughs> Driving.
ลุงแน่ดิน
<laughs>
Como
เฮ้ย
ระวังนะลูกระวังโอ้ย
เออ
โอ้ขี้ดินเต็มเลย
ขอที่ดินมาเล่น
มาเล่นขี้ดิน
โอ้ แน่
<laughs>
อย่าเล่น
เขาเป็นอะไรนะ
ครับ
อ๋อเขาอยากเล่นน้ำ
เล่นกี่ดิน
อ๋อเล่นโคลนเขาเขามุดโคลนอ๋อโคลนมา
นั่นแหละ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
เขาดื้อไหม
ดื้อครับเลย
ดื้อเหรอ
เฮ้ยอย่า
ไอ้
กำลังวัยรุ่น
อ๋อ
เฮ้ย พูดอะไรไม่ค่อยจะฟัง
Não, quero todos, já tirou.
เฮ้ยเออ ลง แน่ เดินไปไม่ไล่นะครับ
คนนะลูกคน
ตักมาตักบุญ
ทำไมได้ไม่ใหม่ดิ <laughs> ไม่บายโอ้ดูดิครับนี่ <laughs> บ๊ายบายบาย
หมดแล้วเดี๋ยวมาอีกรอบนึงเดี๋ยวพี่ก็มาอีกรอบนึง
<laughs>